วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะแจ็คสไตร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเผ่าที่ทุกคนต้องการนะ มีคนให้ผมทำหลายเผ่าเลย แต่เดี๋ยวผมจะทำทีละเผ่านะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ มา let's go let's go let's go โอ้โห ชิ้นแรกเกาะสะท้อน อย่างนี้นะแจ๊ะก็แย่เลยสิครับพี่น้อง ชิ้นแรกเกาะสะท้อนแบบนี้ เอาเป็นเรื่องเลย เป็นเรื่องเลยแบบนี้เป็นเรื่องเลย เดี๋ยวดูที่ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหฝ่ายตรงข้ามแม่งเอาว่ะทุกคน เชี่ยผมต้องลงตัวเพิ่มไปให้ว่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดผมลงตัวน้อย ผมกลัวว่าผมจะไม่ไหวอะเดเกมเนี่ย โอเค แต่ตัวนี้ก่อน คือแอนเน็ตต้นเกมไม่เก่งนะแอนเน็ตอะเรายังไม่ต้องใช้แอนเน็ตครับ ที่สำคัญคือพวกฟลอเรนติโนมวยเก่งกว่าเอมิลี่นะ ถ้าต้นเกมนะครับ ถ้าต้องเล่นสักตัวหนึ่งอะ มวยเก่งกว่าเอมิลี่ อย่างเงี้ยโอเค แต่ปัญหาคือไวโอเลต2ดาวไม่เก่งกว่าหรอวะ ตอนเนี้ย กูว่าแล้ว เรียบร้อยกูแตก โดนแทง2แตก เฮ้ยโอเคทุกคน โอเคครับในเมื่อเป็นแบบนี้ ผมก็เข้าใจสัจธรรมของโลกครับ คือแม่งโคตรเสียดายเลยต่อให้ผมลงไวโอ2ดาวผมก็ไม่รู้ผมจะชนะหรือเปล่าเมื่อกี้ แต่ก็ก้ำกึ่งนะเอาจริงก้ำกึ่งแหละเขามีซับฟ้าผมมีสะท้อน ของมันต่างกันอยู่แล้วครับคือเราต้นเกมเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่านอร์แมนมันออกไงผมแค่ไม่อยากแบบ ไม่อยากเสียจังหวะในการเล่นนะครับ กูเจอต่อเลยเย็ดเข้ รอบนี้ขอชนะได้ไหมอ่ะไม่อยากแพ้เลย สวยครับโอเค ที่ผมไม่อยากแพ้เพราะว่าเงินผมอ่ะมันไม่ถึง30แล้วผมขายตัวไหนไม่ได้แล้วไงเข้าใจปะผมก็เลยไม่อยากแพ้ครับอันนี้คือ เหตุผลของผมนะครับที่ผมไม่อยากแพ้นะ ปวดตาว่ะ ปวดตาจัดๆเลยครับพี่น้อง โอเค โลทีนึงแล้วก็โลอีกทีนึงสวยงามหรือเปล่า เกมนี้เอมิลี่ผมว่าไม่ค่อยจำเป็น เก็บตัวนี้แล้วลงเป็นไวโอเลตแล้วกัน ล็อกชิลครับประมาณนี้นะแพ้ไม่ดีต้องชนะแล้วรอบนี้ แพ้ไม่ค่อย work ครับเพราะว่าเราชนะมาแล้วไงอันนี้ขายขึ้นเวล ตัวที่เราจะลงต่อไปก็คงเป็นไวโอเลต2อย่าเพิ่งเจอบนๆนะถ้าเจอบนๆผมไม่ไหวนะตาเนี้ย เจอบนๆผมไม่ไหวนะครับ ตาเนี้ย โอเค ถ้าเจอบ้านนี้ไหวชิวเลย โอ้โหเอาเรื่องว่ะ สร้อยม่วง โอ้โหของเราไม่ได้ดีนะเนี่ยแต่ว่าใช้วิชาแบบฟึบฟับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะใช้วิชาปึ๊บปั๊บไปเรื่อยๆครับ ไปโอ้ชึบปึ๊บปึ๊บโลทีนึงเปี้ยง เสียดายว่ะ ประมาณนี้นะครับ นี้ขายทิ้งนะยอนไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะรอบนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย อันนี้แทงซ้ายแทงซ้ายแทงขวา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 สวย แม่งแทงฝั่งนี้โคตรเหมาะ แพ้ โอ้โหเสียดายว่ะทุกคนเอาจริงผมวางตัวดีที่สุดแล้วว่าเขามีตัดเลือดอ่ะเขาเผาผมเร็วมากเลยครับ ตอนเนี้ย คือเขาเผาผมอย่างไวอ่ะ เลี้ยวสอง โลทีหนึ่งได้ไหมปึ้งโหเสียดายว่ะ ในใจคิดว่าเราโลเลี้ยวสองปุ๊บเราอาจจะเจอแบบ ตูเลนโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงคือมันไม่มีไงครับ โหแล้วฝ่ายตรงข้ามมีตัดเลือดกันบานเบิร์สเลอร์เทอร์เลยผมซื้อตัวนี้กัน ช่วงนี้3 demon ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยว่ะทุกคนของมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ของไม่ค่อยเอื้อมันก็เล่นค่อนข้างลำบากครับ โอเค แทงสวยลูดแทงสวย ผมว่าผมก็โดนเหมือนเดิมว่ะตาเนี้ย กูว่าแล้วยับตาเนี้ย ยับเยินเลยครับนอกจากว่าผมจะได้ออฟมาใจกับตัดเลือดถึงจะไหวนะ โอเค บ้านนี้ก็เสมอว่ะสวยเลยเนี่ย โอ้โหเอาแล้ว มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ เมื่อกี้ผมแพ้ใช่ปะทุกคน แต่ตอนนี้ผมขออภัยนะ ไม่มีคำว่าแพ้อีกแล้วครับ จริงๆ แพ้สะกดยังไงช่วยบอกผมทีดิตอนนี้ คือฟลอเรนติโนผม2ดาวเมื่อไหร่เรื่องเงียบเลยแล้วก็ผมมี4 support ด้วย หลังจากนี้ผมจะชนะรัวๆจะรอบ15เลย สวยแทงขวาแทงขวาแทงขวา สวยแทง2สยองขวัญไปดิ โหรอเรียกรูด2สวยจัด โอ้โหเอาจัดว่ะ ทุกคนดูสภาพเราดิพอเรามี support ไปไง เก่งขึ้นเลยวะรอบนี้ นี่ บัตเตอร์ไฟไม่ไหวหรอกตอนเนี้ย บัตเตอร์ไฟรอโดนอย่างเดียวเกมเนี้ย สวยงาม พระราม8พระราม9พระราม10ไปเลย โอเค หาตูเลนได้เกิดเลยทุกคนหาตูเลนได้ได้ออฟมาใจนะคอสเปิดลำได้ตัดเลือด เกมนี้ผมไหลยาวแน่บอกไว้เลย โอเค สะท้อนหรอสะท้อนอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกักยอนกักยอนไม่ดีว่ะ เราต้องการให้ทุกคนเล่นยอนเว้ยเกมเนี้ย เข้าใจป่ะเราต้องการให้ทุกคนเล่นยอน ไม่ใช่ว่าเราต้องการกักยอนสะท้อนใส่อลิส ถ้าตัวนี้อยู่กลางตัวที่มันเป็น carry มันจะวางมุมถูกปะพวกเล่น carry จะวางมุม เราไม่อยากโดนอันนี้ซื้อโอเค เดี๋ยวถ้าผมชนะต่อเนื่องผมจะรีบขึ้นเวลนะครับเป็นนะคือปกติเขาจะวาง carry ไว้มุมกันไงส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีใครวางกลางหรอกผมก็เลยวางแบบนี้ดีกว่า ฮิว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 สวยแม่งฮิวได้ใจผมชิบหายเลยตอนเนี้ย โอ้โห ผมแพ้ได้ไงวะเนี่ย อ๋อเทล2ดาวเข้าใจอยู่ตอนเนี้ย โอ้ damage เขาแรงนะเทล2ดาวเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ สมุดเขียวอยู่แล้วเพราะว่า mana เราไม่มีเลย เมื่อกี้ผมโดน damage ตัวไหนเยอะวะเช็คก่อน ฟอเรนติโน่ อ๋อฟอเรนติโน่โบเคนแล้วก็สมุดเขียวเทล พอเข้าใจอยู่ครับแบบเนี้ย เทลเหมือนกัน โอเคผมเล่นเทลนะรอบนี้ เพราะว่าในเมื่อเขาเล่นเทลกันแล้ว มีฟอเรนติโน่ด้วยเราเจอไปแล้วใช่ปะโบเคนโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่างน้อยผมมีตัวรับนะ สบายๆเลย สบายๆเลยว่ะทุกคนเอาจริงถ้าไม่ไปแพ้ตามเมื่อกี้นะ ถ้าไม่ไปแพ้ตามเมื่อกี้นะผม easy เลยจริงๆ โอเคสวยงาม มีใจให้ element เฉยเลยผม แต่ผมไม่มีตัดเลือดอะดิทุกคนปัญหาคือผมไม่มีตัดเลือดแล้วผมยังจะต้องไปเม้นผมว่ามันไม่ work แหละถ้าเราได้ตัดเลือดเร็วๆอ่ะผมว่าไปเม้นไม่แย่ แต่ถ้าไม่มีตัดแล้วไปเม้นอ่ะผมว่าแย่ มีม้าด้วยเห็นปะ แต่ม้าไม่ทุกคนเห็นข้อเสียม้าปะม้าไม่มีทอย ข้อเสียตอนนี้ที่ผมเจอก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วกัน คิดว่าน่าจะโอเคอ่ะไม่แย่ครับ ตันโหตันพอดีเลยอะทุกคน ฟอเรโนแทงสองสยองกึ่มไปโอ้โห เทลตันโคตรสวย โอ้โหสวยจัดลูดเรียบร้อย GG ทุกคน easy ตาเนี้ย โอเคครับชนะต่อเนื่อง2ครั้งถ้ารอบต่อไปชนะก็จะเข้าคีพอดี เอาละจังหวะนี้ ระยะ1 เมตรไม่น่าพลาดนะ โอเค ตูเลนมีด้วยโอ้โหเฮ้ยเกมนี้ โอ้ตายแล้วผมไม่รู้ผมจะเล่นเทลผมจะเล่นตูเลนดีเลยเกมเนี้ย เปิดโอกาสให้มันได้เล่นหน่อยเว้ยเกมนี้ เอางี้ผมส่วนตัวบ้านแรกแล้วกัน ไหนถ้าเขาโบกมาผมแทงเลย โยกเปล่า มาดิ ใครมันจะเร็วกว่าผมวะผมถามแค่นี้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วนี่ขนาด โอ้โหไอ้เหี้ยกูเหลือจะเชื่อไอ้สัส นี่ขนาดผมส่วนตัวเขาเต็มๆผมยังแพ้เนี่ย โอ้โหทุกคน กูไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยกูไม่ไหวแล้วโอ้โหหนักจัด ทุกคนเห็นปะผมโยกตามมาแทงเขาแต่ผมแพ้ เหี้ยนี่ฟอร์เรนก่อท้อนนะ แม่งยิงผมเป็นลูกเลย โอ้โห เอาจัดโอ้โหทอยออฟ เอาแล้วไง เอาแล้วไงทอยออฟมา กูว่าแล้วว่าแล้วไง โอ้เทล2ฮัลโหลมาตาฟักเก๋อ เอาวะทุกคนเฮียผมคิดได้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ผมคิดได้อันเดียวเลยเกมเนี้ยนะ ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ นี่แม่งดึงหลังผมโดนว่ะเฮียผมต้องวางตัวให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วทุกคน ฟอร์ซับดีป่ะวะเกมนี้โอ้โหเทลทุกบ้านเลยเกมนี้ทำไมฟอร์ซับจะไม่ดีวะตาเนี้ย มานาคอสเปิดลำ เวรกรรม แล้วม้าแม่งเก่งด้วยดิปัญหาเลยอะ คือม้าแม่งเก่งไง แล้วเราสู้ไม่ได้ไงตัดเลือดได้ปะ สงสารเด็กตาดำๆเถอะ โอ้โหตัดเลือดทุกคน โอ้โหเกมนี้แม่งจริงๆเอาไงดีวะผมย้ายไปเล่นในนี้ได้ปะผมย้ายไปเล่นฟอร์ซับได้ปะวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ้านนี้แม่งแข็งวะ นาคอสเปิดลำแต่ไม่เล่นบีดเหรอ ได้มาด้วยวะ โอ้แต่ว่าเกมนี้ผมว่าเล่นเทลดีกว่าวะ นะ ขายกบทิ้งโอเคผมมาเล่นเทลไปก่อนเกมเนี้ย นาคอสมันเก่งอยู่ โอเคจากรูปเกมที่ผมดูนะผมว่าประมาณนี้โอเคอยู่ นาคอสเปิดลำตัดเลือด มีเทลอ่ะตรงนี้น่าจะลำโดน2ตัวนี้เลยโอเคป่ะ ตานี้สวย สวยอยู่ โอ้โหชิบหายละ โอเคครับไม่เป็นไรครับแพ้ม้าตัวเดียว โอเคเราแพ้ม้า1ตัวฟอร์ซับไม่เยอะ ผมขายบีดไปพอสมควรเลยเมื่อกี้ผมตอนแรกผมมี5บีดผมขายบีดไปตัวหนึ่ง ที่ผมขายไปไม่ใช่อะไรครับผมเห็น carry มันเยอะผมเลยขาย คือ carry เยอะๆแบบเนี้ยผมไปเล่นมันไม่ค่อยโหดไง แล้วนาคอสผมมันต้องการเปิดลำไงนาคอสเหลือ2ตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย โหบ้านนี้ผมแพ้ได้ไงวะแต่ว่าถ้าแพ้ตัวเดียวผมพอรับได้ไงแพ้ตัวเดียวผมพอรับไหวอยู่ครับ อือหือ อืม อือหือ อย่างชอบเลย เรียบร้อยไหมโอเคสวยงามทุกคน หลังรอบ20เราค่อยเทขึ้นเวลครับ คือผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรนะตอนนี้คือทุกคนอาจจะแบบ ทำไมเฮ้ยไม่ลงม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไป Demigod ไหมเพราะบ้านแรกบ้าน2เขาเล่นเป็นอย่างงี้ไงเขาเล่นเป็น for sup เข้าใจป่ะเนี่ย เล่นเป็น for sup เปต้าแล้วเขาผมดูแล้วเขาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่อ่ะเนี่ยมีบ้านเนี้ยแข็งแข็งบ้านนึงแล้วก็บ้านเนี้ยที่แข็งแข็งนะ ที่ผมดูนะครับว่าเขาแข็งอ่ะสองบ้านนะบ้านอื่นผมมองว่ายังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็เลยโอเค ยังพอมีโอกาส โหเรียบร้อยเลยว่ะตานี้ โหยับตานี้ยับว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะ damage ไม่พอว่ะเกมเนี้ย ผมว่าปัญหาของผมตอนนี้คือ damage เราไม่พอเว้ยแล้วโดนนาคอสเปิดลำด้วย ผมจะไปเล่นบีดแต่ผมไม่มีนาคอสผมไม่มีเปต้า ผมเล่นบีดผมไม่มีเปต้าใช่ไหมเกมเนี้ย ค่อนข้างผมว่าถ้าเราไปบีดอะน่าจะกลับมายากป่ะเพราะโคบีดเรายังไม่ครบ ถูกไหมผมว่าเราตัดสินใจขายดีกว่าเกมนี้ โอเคป่ะแล้วเราก็ขึ้นก้าวลงม้าใส่สมุดเขียวอะไรก็ว่านไปครับ อย่างน้อยๆเราเจอพวกเทลหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังพอแบบ ฟัดกับมันไหวอะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าผมจะไหวไหมตานี้ ถ้าเจอบ้านนาคอสผมอาจจะไม่ไหว แต่ถ้าไม่เจอก็รู้เรื่องเกมเนี้ย ได้มงกุฎอีกกูชีวิต นาคอสเปิดลำก็1ตัวไปแล้ว แถมได้ดีแลกเดมิกอสอีกมึงเอ้ยเกมนี้ เม้าล็อกชิล นี่ผมเล่นฟอร์ซับนะเนี่ยทุกคนรู้ป่ะเนี่ยผมเล่นฟอร์ซับเลยเนี่ย นาคอสเปิดลำไปก่อนนะครับรอบเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแล้วไงตาเนี้ยแม่งจนปัญญาผมละ อย่างน้อยแม่งได้ตัดเลือดมันก็โอเคไงเกมเนี้ย มีฟอร์ซับมีอะไรอย่างเงี้ยโอเคเห็นปะ โอเคอุ้ยไหวนะเนี่ยเหมือนจะไหวนะ ไหวปะ โอเคอย่างน้อยผมไม่แตกอะตอนเนี้ยอย่างน้อยผมไม่แตกแล้ว โหมันไม่ล้มว่ะ แม่งโคตรแข็งเลยบ้านนี้ มันมีกรงเล็บด้วยไงผมเลยไม่ไหว แล้วแม่ไม่สองด้วยมานาก็น้อย ได้ทอย ขออนุญาตใส่ม้าแล้วกันนะรอบนี้ ถ้าเล่นแม่สองดาวทุกคนว่าไหวไหม ถ้าเล่นแม่สองดาวทุกคนว่าโอปะ แม่สองดาวตัดเลือดกับ แม่สองดาวตัดเลือดกับฟอร์ซับ แม่2ดาวตัดเลือดกับฟอร์ซับแม่งพูดยากเลยว่ะ แต่ถามว่าแม่เปิดโหดไหมแม่แม่งก็โหดนะเกมเนี้ย แม่ไม่กากเลยแหละผมบอกให้ เชี่ยแต่แม่แม่งซวยแล้วไงตอนเนี้ย โอ้โหเวรกรรมแล้วตอนนี้ แต่คือประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะผมมีตัวฮิวไง ไม่ตายนะเนี่ยผมไม่แพ้นะแต่เขาเจ็บตาเนี้ย ต้องเอา mage ลงว่ะทุกคนต้องเอานาคอสออกแล้วเล่นเป็น mage จะได้3 mage พอดีเห็นปะ เชี่ย โคตรเอาเกมเนี้ยบอกเลย โหได้ลิเลียด้วยเชี่ยเอาไงดีวะเนี่ยทุกคน ฟอร์ซับออกคือว่าผมว่าฟอร์ซับออกเชี่ยฟอร์ซับออกด้วยว่ะ เยี่ยพอดีคำพดำคีเลยตาเนี้ยผมบอกให้ จริงฟอร์ซับออกดีกว่าแล้วโลสุดเกมเนี้ย ผมบอกเลยนะ แค่ได้แม่ตัดเลือดแม่งก็โหดแล้วเกมเนี้ย โหผมว่าแม่ตัดเลือดรับทุกกรณีอะตอนนี้มา นาคอสไม่มีไม่เป็นไรครับ ผมว่าผมไหวอะมาดิ ไม่รู้นะผมมองว่าผมไหวอะตาเนี้ยมาดิ มาดิ มาดิหูมาดิโอ้ดิหลุดหลุดไปหนึ่ง เทลตัน เค โอ้เทลตันสวยโอเคเทลตันอีกตัวนึง โอ้มาบ้านนี้แม่งโหดว่ะ โอเคโอเคโอเคขอโทษได้ปะล่ะ โดดมาโดดมาโดดมาโดดโอเค let's go โอ้ทุกคนผมว่าตาเนี้ยผมยังต้องหาตัวเพิ่มว่ะ คือตอนเนี้ยนอร์แมนมันยังจำเป็นไงเข้าใจปะเวลาเจอยอนอะไรอย่างเงี้ยมันยังใช้ได้มันยังแบบโอเคมันยังแบบไปต่อได้อ่ะ เนี่ยเจอบ้านนี้ไหวไหวไหวไหม ต้องเอาม้าขยับไปรับว่ะทุกคนถ้าอยากจะให้ผมแบบไหวไหวจริงๆนะรอบเนี้ย ทุกคนดูบ้านนี้ไว้นะ บ้านไหนวะบ้านนี้อ่ะทุกคนดูบ้านนี้ไว้ว่าเขาจะดึงฝั่งไหน โอเคไม่เป็นไร ผมได้หมดอยู่แล้วตาเนี้ย ผมได้หมดอยู่แล้วล่ะไม่ซีเรียสอยู่แล้วผมอะชิวๆ เฮ้ยโอเค let's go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  ไหวได้ไงวะ โอ้ตานี้แม่งเอาจัดทุกคน ไหวเฉยไหวเฉยเลย ไหวเฉยเลยเกมนี้ ทั้งวันผมบอกเลยนะทั้งวัน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผมกลับมาได้อะ เฮ้ยโอ้โหจะเจอ carry แป๊บนึงนะ carry แม่งเจอนอร์แมนผม เอ็นมันศาสตร์ถ้าผมเล่นสีดวงตานาคอสไม่ได้เปิดลำไม่ดีแต่เราเล่นฟอร์ซับแม่งโอเคไงมันก็ยังแบบการซ้ายขวาหน้าหลังได้ดีอะตอนเนี้ย โหตรงนี้แม่งทุกคนเอาไงดีวะมีสองกรณีตอนเนี้ย ผมเล่นสี่ดวงตา แต่ตอนเนี้ยผมมองไม่เห็นประโยชน์ของสี่ดวงตาเลย ประโยชน์ของสี่ดวงตาคืออะไรผมยังหาไม่เจอเลยตาเนี้ยผมว่าฟอร์ซับอะแม่งสู้ยอนได้ถ้าเราเจอบ้านยอนอะเราเล่นฟอร์ซับดีกว่าเขาโดนเราสะท้อน ผมว่าเขาโดนเราสะท้อนอะโอเค แล้วแม่สองแล้วด้วยไงประเด็นเลย แล้วม้ามีเคียวโอ้โหกูบอกเลยทั้งวันตาเนี้ย กูบอกได้เลยทั้งวันจริงๆ เคียวม้า ต้องทำ2ดาวด้วยวะแป๊บนึงนะครับ ผมต้องเสียเวลาทำแม่2อีก โอ้โหแม่งดึง3โบเคนนะไม่เป็นไร ก็ดึงมาแค่นั้นเองผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว3โบกอะ ดึงได้ก็ดึงมาครับแค่นั้นเอง จะไปยากอะไรอะถูกปะ ดึงได้ก็ดึงมา3โบก คิดมาก คิดมากครับตาเนี้ย3โบเคนก็โดนผมนะ หมาโดด หมาโดดได้ปะหมาโดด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  โอ้โหเฮียหมาโดดไม่ไหว มาเจอบ้าน เจอบ้านเทวยอนมา เกมนี้ เจอบ้านยอนปะวะ ไม่ใช่วะได้เม็ดว่ะทุกคน ผมได้เม็ดกับได้อาจจะได้เม็ดว่ะเฮียได้เม็ด โอ้ได้เม็ดได้เม็ดดีว่ะเกมเนี้ย เม็ดนาคอส มงกุฎนาคอส ล็อกชิวนาคอสปะตอนนี้ เอาวะเกมนี้ ไม่รู้แล้วใครโหดไม่โหดอะตาเนี้ย แต่แม่ง3โบกอะ แม่งดึง3โบเคนผมก็พร้อมจบเหมือนกันมาเกมเนี้ย แม่งดึง3โบผมก็พร้อมจบ แม่งดึง3โบผมก็พร้อมจบอ่ะมาดิ มาดิ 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 มาดิเออ มาดิ อย่านะอย่าให้เทลตัน ชิบหายแล้วเสมอแตก โอ้โหเขาเหลือ1 GG โอ้โหเหลือ2โอ้โหตอนนี้ผมไม่ไหวจริงๆทุกคนเขา3โบเคนผมขยับไม่ได้เลยครับนี่คือดีที่สุดของผมแล้วนะคือผมไม่รู้จะหยิบชิ้นไหนครับนอกจากเม็ดให้นาคอสไปลำเทลอ่ะโอ้โห GG เลยทุกคนถ้าใครชอบการแก้เกมแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ